สวัสดีครับ อ่า ก่อนสิได้ แหล่กัณฑ์ทศพรทรงเครื่องหรือว่าพระเวททรงเครื่อง เป็นกลอนของ ท่านหลวงพ่อคำปิ่น คำปิ่นหลวงพ่อคำปิ่นใหญ่สมัยเก่า สมัยตะกี้เคยเทศน์แบบนี้ไป เอามาทวนนิดนิดนึง ถ้าบ่คือต้นตำรับหลวงพ่อปานใดก็ขอโทษขออภัย บัดนี้ ของติดตั้งนับผู้เลวเทศนาจันสีวานนะมุงเปวาคา วันทานอมยกถวาย ก่อนสิบรรยายเรื่องกัดในลำมหาเวทเทศยุ่มกันพี่น้องให้ฟังเก่งผู้สุคน พวกพ่อตาและพี่สนพ่อและแม่ทั้งหลายหญิงและชายมารอฟังกันนั่งกันเต็มศาลากวง โยมทั้งปวงอยากฟังเรื่องกระแสธรรมบนสีมวลขอเชิญชวนจงเงียงคอยหูหน่อยหมูกะยุม ตั้งใจฟังไปให้มุมกัดในลำปลาเวทสิบสามกันไม่ใหญ่เอ้ยพากันฟังให้มันขากยาสนีกันในเว้น ถ้าจิตใจเฮามันบ่พันเปไปทางไป ถ้าจิตใจเลื่อมใส ได้มาฟังกันบอนบันกันสิบ่นอกสู่ฟัง เริ่มขั้นต้น จันสิเว้าจาเรื่องนอกเป็นมาเทศนาให้โยมฟังกะเจอกะจำนอกเอาเรื่อง ฟังสำเนียงกลอนเหล็กกระแสธรรมกันในเรื่องคุณโยมเอ้ย อย่าสะฟังแต่ทั้งเสียงฟังสำเนียงว่าพรประหยัดน้อย สิอ้อยแก้ม เออในตอนนี้ฉันสิเว้ากันต่อตามเรื่องกันในเรื่อง กันในธรรม กันในธรรมพระสัมมา ศาสดาเป็นเรื่อง จับฉันสิจับเอาขอกันในลำมหาเวท กันฟังสุขขอขอเก่งละข้าวกะยู ในตอนนี้จันสิได้ก้าวขั้นต้นก็เรียกว่าทัศพรฟังเป็นก่อนต่อก่อนพักกันดอกวันนี้ ฟังดูเทวกันยุ่มเท่าทัศพรกันที่หนึ่งย้อนก้าวถึง พุทธนั่งพุทธเสด็จเอาอยู่บนสันฟ้าเป็นเมียเงาทานประทีน ทุกทุกอย่างตลอดสิ้นสนุกยิ่งเหลืองวิสัยนางสนมนางในกันเหมือนกันคือก็กองลาดเนาวิมานหอกวง เนาวิมันหัวกวงกองประคมซอยเสื่นเสียงมาเลือกคึกคืน มีมือสิ่งความเหงา สมกับซื้อกันว่าเจ้าเป็นเมียเอกองอินยามสิกินสินอนบ่อยากเข็นพอน้อย มีคนคอยประเคนให้อาหารกินกันเป็นอยู่ประดับเจนจันคู่กุมตัวตัดลัง นะ นั่งอยู่บนเก้าอี้สนมพาดมีปาดหินกะบ่ได้กัดยุงกะบ่ได้ตอมกะนั่งจากบนบันบัน นั่งอยู่บัน นั่งอยู่ถึงบันทมเถิงนั่งอยู่ถึงสวรรค์ฟ้า เป็นเวลานั้นยิ่งความเป็นจริงนิมิตเกิดจีน้องบ่มีใดหมอกเมื่อฟัน ปุพพนิมิตว่าอัน เลียนนอกบอกเหตุชาวสวรรค์ ได้จุติลงมากันอยู่พุ่มภายเกม มาเกิดในเมืองไต นอก กำมีต้องใส่ศาสตร์พุทธเสด็จนาคน้อย ละมองเศร้าเกล้าพระทาย ข้าว องอินทิลาไทยจะต่อเมียหักเป็นจังใดดอกนางโอ้ยจังเป็นจังใดนางเอ้ยจังคอยทอละมันกัน ข้าวนั้นพูดสนิไทยจึงพูดองค์กันภาคีนั้นสิจากนี้ลงไปเกิดปฏิปไตยนกเมืองไตมนุษย์ผู้ น นี้กะนีบ่พ้นทอดนิมิตมันสังหรณ์ คิดอาวรณ์เมืองสวรรค์บอกทางไกลดอกไกลเว้น จากไม่ยังนอกัดนำมาเนาจองพระอินทร์วอต่อน้องอีนางลานาตาแพง สุขแม่ทุกการเหือดแห้งกันซื้อว่าเมืองสวรรค์ดอกนางเอ้ยข้าวเมื่อกำดอกน้ำพัน หลีกบ่มีได้ ข้าวเมื่อกำดอกน้ำใส น้ำกันมันกันด้านนอกเสียนโศกโลกมันมอกันเทียงมันกันคือดำดังเม็ดอาน โอ้ยเสือว่าสงสารนี่กันเวียนตายเวียนเกิดก็นางเอ้ยใครผู้นี้บ่พ้นหา หากเลิกพอพอจึงเศร้าพออยู่บ่เศร้า บ่ว่าคอยและเจ้า จำสิภาคคอยหนีไปตามกรรมตามเวรก่อนละเด้อคุณน้อง เว้นน้ำกรรม น้ำใส โอ้ยแม่น้ำใจ ได้ขึ้นห้ามเจ้ากะบ่อยากห่างคอยกะบ่อยากห่างคือสิได้ห่างกัน พรที่นางประสงค์นั้นจงขอขีตคนดีขีสิปุ่นเป่งตุกเปียงแกงประพันไข่ ข้าวนั้นอุตสดีไทยจึงขอ จากเพคันที่ไก่อีดี น้องขอพรจากอายสิบขอจงประทาน ขอที่หนึ่งนาน แม่อุดยามน้องไปเกิดกับเมืองมนุษย์กันไกลตาไปเกิดบัมปลาชากุยุทธกระทรวงนกเลี้ยงฟ้าสีบุลาผู้ชาไทยน้ำมกรนกสันบอขอสองนกประดิษฐ์เนื้องามเหลี่ยมนกเหลี่ยมคำ สองตากำไม่ดำปอดบริสุทธิ์ปดุดอุ่นอินประดับแปงแตง จ้าจะมีมองเศร้า พอสามนั้นพระผู้คิวคันตานุในกำเกิงกุ้งเป็นสีคงน้องงามโลมาเลื่อนคูน โอ้ยจังว่าขอสีนั้นให้ได้ซื้อพุทธดีขอไข่มีน้ำทัดดังเดิมดาเข้าสำหรับข้อที่หา พันแม่นางมีบุตรตาขอให้ได้ใช้ก่อนเป็น คนใจกันเกขลาสร้างนอกเตียงบุญ คุณพี่เอ๋ยขอหกนั้น ยำข้าได้ลูกดอย จนท้องเกขันอย่าถึง อย่าได้นูน คือคนกันอุปชาดอกชาวบ้านกันพุ่งมันดอกทองไก่เกก กันลงไปอย่าได้เป็นจังสันสวรรค์ฟ้าวาประทาน อันว่าข้อเจ็ดนั้นยามข้ามีลูกเลี้ยว นมพนัง ทั้งสั่งอย่าได้ย้อนอย่าได้ลาได้คอนนี่คือสาวซ้ำน้อยสมดามกันดังไม้ ข้อแปดนั้น โอ้ อันว่ากีสา ข้าให้ดำดีกันคือเก่าเปรียบดังเท้าอยู่น้ำอย่ามีแห่งแต่อย่างใด ขอให้พระพี่ไทยจงประสาทประพรคีบข้อเก้านั้นขอให้กายานังกันพ้องใสเสมอดาม สำหรับข้อสิบนั้น ยามข้าไว้จะลาทองกายของนางก็คือเก่า คำจะได้ที่น้องเบาให้ใจเหลี่ยม กันดังไม้ มีมีตาต่อคายกันฝูงงูฝูงสัตว์ที่ละสิบประการที่นั่งขอทาน ขอประทานนำพี่พระองค์อินพระเจ้า สิบประการที่นั่งขอจงประทานกันให้บ้างกันสมดามดังไม้ นี่ละคร สิบประการทัศพรที่กุ้ง ไว้ เจ้าหัวลานจานประจวบนอนาบุญ เทศเป็นก่อนจีอวยกู ที่ลงนี้ โอ้ ไก่โอ้ จบกันทศพรครับเป็นกันเป็นเทศพระเวทช่งส่งเครื่องสมัยเก่าตั้งกี่ผมไปเทศกับครูบาผมอาจารย์สว่างนอหน้าบนผมก็ได้ว่าก่อนแรก ก่อนนี้ล่ะอันนั้นหลวงพ่อคำปิน มื้อนี้ฝนตกลิ้นครับพระเพิ่นนอนที่จากแล้วผมก็เลยมันลอยว่า คันมื้อฝนตกบ่ตกลิ้นหมู่เพิ่นสิได้ยิน <laughs> สวัสดีครับอันนี้เป็นกัน เทศพระเวทมหาชาติเทศพระเวทมหาชาติเพราะว่าได้ไปเรื่อย ไป ทั้งก็ได้ไปสององค์สององค์สามองค์ก็มีองค์เดียวก็มีแต่ว่าองค์เดียวผมบ่ไปดอกซุมื้อผมเมื่อย เมื่อย เพราะว่าเบิดมื้อมันผู้เดียว มันบ่ได้หายใจมันสิเมื่อยเสียหลา ขอบคุณครับ นอนหลับฝันดีเด้อเท่านี้ล่ะครับผม บ๊ายบาย